สวัสดีค่ะมาพบกับออยอีกแล้วค่ะในน้ำขิงฟาร์มฟาร์มแพะมหาสนุกนะคะ วันนี้ก็จะเจอกันแปลกๆนิดนึงเราจะเจอกันช่วงกลางคืนเพอิญออยเพิ่งไปตัดกระถินมาเลี้ยงแพะเสร็จนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็จะไม่ได้ออกไปซื้อของกินอะไรเองนะคะ ก็เผอิญได้สั่งกล่องสุ่มไว้ค่ะ เป็นกล่องอาหารทะเลสุ่ม500 บาทนะคะ วันนี้ออยก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ เพราะว่า มันจะคุ้มหรือเปล่านะคะแล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างว่าวันนี้จะได้กินอะไรบ้างนะคะ เพราะปกติแล้วอะค่ะ ทุกๆ 2-3 เดือนค่ะออยก็จะไปหาซื้อของกินหรือว่าของใช้แถวๆตลาดไทยออยก็จะแวะซื้อพวกอาหารทะเลมานะคะ มันก็พอจะรู้ราคาอยู่บ้านเดี๋ยวลองไปดูในกล่องกันนะคะ ว่าวันนี้ออยจะได้อะไรในกล่องบ้างนะคะ แล้วก็ลูกก็ request ค่ะเด็กๆเขาปิดเทอมอยู่บ้านนะคะเขาก็อยากจะกินพวกซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยออยก็เลยลองทดลองสั่งกล่องสุ่มมาดูนะคะ เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ออยสั่งแบบเหมือน pre-order เลยนะคะ คือไม่ได้ไปลงแย่งอะไรกับเขาเพราะว่าลองแล้วค่ะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูของเจ้านี้กันค่ะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกล่องสุ่มที่เขาเพิ่งมาส่งตะกี้พอดีค่ะ เดี๋ยวจะไปลองแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาถ่ายกัน
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นกล่องสุ่มที่ออยได้มานะคะ เดี๋ยวออยขอไปตั้งกล้องนะคะ เดี๋ยวจะได้แกะดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปแกะดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็คือกล่องสุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน กล่องสุ่มอาหารทะเล500 บาท ดูกันว่ามีอะไรนะลูก เดี๋ยวแม่แกะก่อน <laughs> ฮ่าฮ่า ลุ้นมา
รู้
ได้อะไรก่อน ดูดิได้อะไร อยากกินอะไรถิงอยากได้อะไร
อยากกิน
อยากได้อะไรในเนี้ย สมมุติอะถ้า
หอยเชลล์
อยากกินหอยเชลล์เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าในนี้มีหอยเชลล์หรือเปล่า แพ็คมาดีมากเลยไม่มีน้ำหกกระจายเลย แพ็คแน่นมากเลย กลิ่นทะเลออกเลย มีดแม่ไม่คมหรือเปล่า
ไม่ขม มีดยาไม่ขม
โอ้ย หนึ่งชั้น
โอ้โหแพ็คมาหลายชั้นจัง
ดีๆแล้วเอากล่องโฟมไว้ใช้เผื่อไป ตลาดใช้ได้ ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> อยากได้อะไรหอยเชลล์อย่างเดียวเหรอ
หอยเชลล์แล้วก็กุ้งมังกร
โอ้ยเหมือนมีหอยเชลล์เลย เดี๋ยวดูกัน
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยเห็นปูแล้วขิง
หอยเชียว
โอ้ยดูสิว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
จับได้ใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวแม่เก็บนี้ก่อน
โอ้ my god
<laughs> ดูสิ
amazing
โอ้ย อะไรลูกดูน้องอะไร
กลิ่นทะเลสดมาก
ดูสิมีอะไรบ้างในนี้เอาขึ้นมาทีละอย่างลูก แม่ดูก่อน
อุ้ย
โอ้ยมี
มีหอยหลอดด้วย
หอยหลอดเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกก่อน
หนูเคย
ขิงไปหยิบถัง สีเหลืองมาก็ได้ลูกปลายถังแม่เอามาใส่น้ำแข็งก่อน
แม่หนูไม่เคยกินหอยหลอดเลย
เดี๋ยวแม่ผัดให้กิน
เคยเห็นแต่คนจีนเขากิน
ดูดีว่ามันจะคุ้มไหม500 บาท
โอเค
เอาน้ำแข็งช่วยแม่เอาน้ำแข็งออกใส่ถังก่อนลูก
นี่ โอ้โห มีปลาหมึก
ไม่ต้องเอาออกหมดเอาก้อนใหญ่ๆอย่างเดียว
เหรอ นี่ไง
ใส่มาในถัง มาดูซิได้อะไรบ้างแล้วเราจะมาได้มาทำอะไรกินพอแล้วลูกอันใหญ่ๆเดี๋ยวทีนี้เอาทีละอย่าง
หอม
ทีละอย่างเอาป้าออกไปโอ้ย
ปลาหมึก
เดี๋ยวแม่หยิบให้เดี๋ยวแม่หยิบก่อน โอ้โห
มีปลาเปล่าวะโอ้โหนี่มันปลา
ตัวใหญ่มาก <laughs> ดูนะคะทุกคน โอ้โหตัวใหญ่มากเลย ตัวหนึ่งก็ตกโอ้โหเกินครึ่งโลแน่นอนนะคะ นี่นะคะโอ้โหตัวใหญ่มากเลย โอ้แค่ปลาอย่างเดียวก็ว้าวแล้วนะคะ เอาแหละปูขิงหาปูก่อนดูซิปูได้กี่ตัวเดี๋ยวแม่ใส่วางไว้ให้
นี่ปูโอ้กุ้งสิ
เอา ใส่ไว้ในนี้ลูก ปูหนึ่ง
มีปูตัวใหญ่
ปูสอง
มีอีกไหม
มีเปล่าดูซิ
โอ้ปู
หมดยัง เดี๋ยวแม่เทน้ำออกก่อนดีกว่าขิงเถิบก่อน
โอเคค่ะ
น้ำเยอะ เดี๋ยวแม่เทน้ำออกก่อน
ยกดีๆนะแม่
เดี๋ยว
หนักเหมือนกัน
แค่เห็นปลาก็คุ้มแล้วนะเนี่ย
ใช่ไม่เหมือนไปซื้อที่ตลาดเลย
อ้าวเทน้ำออกแล้วลูก ไปเอาผ้ามาก่อนลูกไปเอาผ้าคีริ้วในหน้าห้องน้ำมา
มาแล้ว
มาเร็วมาช่วยแม่ดูซิมีอะไรอีก อันนี้ปลากระพงตัวใหญ่มากมีอะไรอีกดูมีปูเปล่า
ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกปลาหมึกมีกี่ตัวโอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ย
ปลาหมึกเนี่ยเอาไปย่างได้เนี่ยโหตัวเท่าฝ่ามือเลยค่ะปลาหมึก
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หอยนางรม
โอ้ยน้องๆหนูยังไม่เคยกินเลย
เดี๋ยวแม่แกะลองแกะให้กินดูซิเอาวางลูกวางเป็นชุดๆไปมีหอยนางรมกี่ตัวนับหนึ่ง
1 2
เป็นตัวเล็กๆนะคะแต่ก็กำลังกิน
อุ้ยนี่
สองแล้วล่ะสามแล้วเหรอ
3 4
สี่ เสีย
5
5
6
7
8
ยังมีอีกเปล่ามีอีกนี่ไง
9 10ว่า
9นี่ไง
นี่ไง10
อ๋อไม่ใช่นี่น้ำแข็งอ่ะ10แล้วเหรอ โอ้10ตัวอ๋อนี่กุ้ง อ่ะต่อไปหอยเชลล์ โอ้หอยนางรมเราได้
แม่อันนี้ก็เป็นหอยเชลล์เหมือนกันเหรอ
10ก็ใช่ค่ะหอยเชลล์หอยเชลล์ก็ไม่ตัวไม่เล็กเลยนะคะ นี่ค่ะหอยเชลล์อ่ะนับกันลูกหอยเชลล์ได้กี่ตัว1 2
1 2
3
4
5
6
วางสวยๆสิลูก7
8
อุ้ยล่วง8แล้วใช่ไหม9
10
11
12
13
14
โอ้15โอ้16ตัวหมดยัง
16
โอ้ขิงแม่ว่าขาดไม่พอแน่เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่เอาฝากล่องนี่
เขาให้เยอะอ่ะดู
อันนี้นะ16ตัวแล้วนะลูกอันนี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาฝากล่องลูกเดี๋ยวเราค่อยเรียงใหม่
รอตั้งนาน นี่มันอะไรอ่ะ
กั้ง โอ้ยกั้งเดี๋ยวเอาไปดองน้ำปลาเดี๋ยวแม่จะทำให้กินต่อไปเป็นกั้ง
กั้งน้ำปลา กั้ง
เดี๋ยวอันนี้แม่เลี้ยงใหม่แม่เลี้ยงใหม่ อันนี้เพราะว่าถาดอันนั้นมันน้อยเกินไปอันหนึ่งปลาหนึ่ง
จับกั้งมันดูเสียวๆอ่ะ
มีปลาหนึ่ง มีปูม้า
ปูชัด
2ตัว
ตัวใหญ่มาก
หอยเชลล์ตะกี้เรานับกี่ตัวลูก
ก็ประมาณเท่าไหร่วะ
16ปะ
16แน่เลย
ใช่ป่ะอันนับใหม่นี่อ่ะ4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อันนี้เราจะไปทำย่างเนยแล้วก็ใส่ชีสนมแพะ โอเคป่ะ
อยากกิน
อันนี้เท่าไหร่ไอ้นั้นหอยเชลล์16แล้วปลาหมึกอีก1ตัว
ปลาหมึกตัวใหญ่
เดี๋ยวไม่รู้นะหมดหรือยังปลาหมึกอะ ปลาหมึกอีก1ตัว แล้วตะกี้อันนี้หอยนางรมเท่าไหร่ลูก10ตัวใช่ไหม แม่จะแกะให้หนูเป็นไหมเนาะ
อ๋อ
มันต้องกินกับยอดกระถินลูกมันต้องแช่ไว้
ก็แค่เงี้ยออกมา
รู้แล้วล่ะลูกแงะ อันนี้คือหอยนางรมใช่ไหมลูกหอยนางรมตัว
ถูกก็มา
กำลังเหมาะๆค่ะหอยนางรมนี่นะคะหอยนางรม หอยนางรมมีอยู่10ตัวโอ้มันอยู่ข้างในอย่างนี้ หอยนางรมถือว่าสดมากค่ะกลิ่นยังเป็นกลิ่นทะเลอยู่นะไม่ใช่กลิ่น
อุ๊ยมีไข่ด้วยอ่ะไข่
เน่านะ เดี๋ยวก็ลูกทีละอย่างค่ะคุณลูกขาคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะทีละอย่างนะคะ อันนี้เท่ากับหอยนางรม10หอยเชลล์16ปู2ตัวและปลาหมึก1ตัวแล้วก็ปลากระพงตัวใหญ่อีก1ตัว เดี๋ยวก่อนนะ
มาอีก
มันมีอะไรอีกลูกหมดหรือยัง
ยังมีหอยหลอดอีก
อันนี้ก่อน หอยหลอดเอาขึ้นมาลูกเอาหอยหลอดขึ้นมา โอ้
2
3 4 5 6แล้ว
4 5 6
โอ้ก็เอาขึ้นมาเลยลูกแม่กะเอาก็ได้ประมาณสักครึ่งกิโลได้ไหม ระวังน้ำมันหยดลงไป นี่หอยหลอด หอยหลอดเดี๋ยวแม่จะไปทำผัดชา
ยังไม่หมด
เอาวางลูกวางเอาดีวางสวยๆ
โอ้ย หมดยัง หมดยัง
หมดยังหอยหลอด
เฮ้ยยังมันจมน้ำ
หนูยังไม่เคยกินใช่ไหมคะลูกหอยหลอด
ยังไม่เคยกินเลยเป็นไหน
หมดยัง หมดยัง
มันจมมันจะจมน้ำ
เอาขึ้นมาดิเอาวาง ต่อไปอะไรดีกุ้ง อ้าวร่วงหอยหลอดร่วง หอยหลอดหอยหลอดก็ประมาณสักครึ่งกิโล หมูแม่ก็เคยกินครั้งเดียวค่ะ
กุ้งมีไข่ด้วย
โอเคงั้นเอากุ้งวางก่อนกุ้งเรียงตรงนี้ลูก
นี่กุ้งมีไข่ด้วย
นับค่ะ
1 2
3
3 4 5
6
7 8
9
10
1
12 13
14หมดยัง
15
16
17
หมดยังโอ้โหอันนี้อะไร17แล้ว 18หมดยัง
8
หมดแล้วกุ้งอ่ะ ขาแถมขาอันนึง
ขาหลุด
ต่อไปอะไรหมดยังเหลือกั้งโอ้โหอันนี้กั้งแก้วนะคะ
หนูไม่เคยจับกั้ง
กั้งก็อย่างเงี้ยลูกคล้ายๆกุ้งรสชาติอ่ะเดี๋ยวแม่ไปดองน้ำปลาคืนนี้เลยเดี๋ยวไว้นานๆเดี๋ยวเนื้อมันจะยุ่ยกั้งนะคะกุ้งก็ได้ประมาณสักครึ่งโล นี่เอาใส่วางก่อนเดี๋ยวแม่สรุปให้ฟังว่ามันได้อะไรบ้าง กั้งเดี๋ยวแม่ไปแกะดองน้ำปลา
โอ้ยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยยังไม่เคยกินเลยกั้งเนี่ย
อร่อยมาก ก็ ถือว่ายังสดอยู่นะคะกั้ง
เย็นมาก
นี่นะคะ ก็ยังไม่เป็น
ไม่กล้าจับเลย
ยังไม่หยุดลุยนะคะคอยังแน่นอยู่ <laughs> ไม่ได้ไปแยกร่างมานะคะถ้าแยกร่างมาก็จะไม่สดอันนี้ก็ถือว่าสดมากนะคะดูถ้าดึงแรงๆเนี่ยค่ะปกติถ้ามันไม่สดเดี๋ยวมันก็จะแยกร่างออกมาแล้ว
เด็กกั้งมา
โอ้ย
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ถือว่าดีค่ะแล้วก็
ยัง
หมดยังดูสิ นี่อะไรน้ำแข็ง หมดแล้ว
หมดเอ๊ะเดี๋ยว
หมดยัง
กุ้งอีกตัว
กุ้งโอ้ใส่มาเลยลูกหมดแล้วนะเหลือน้ำแข็งนะ
โอเคเหลือแต่น้ำแข็ง
นี่เดี๋ยวแม่เอาให้ ที่บ้านเขาดูก่อนว่าอันนี้คือเดี๋ยวแม่บอกเขาก่อนนะว่าอันนี้อะไร อันนี้คือราคา500 บาทนะคะ คือ
อุ้ย
สำหรับอันนี้ก็ได้ปลากระพงตัวใหญ่1ตัว ก็ปูนะคะ2ตัวแล้วก็หอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ก็ได้ประมาณ16ตัว แล้วก็อันนี้ปลาหมึกกระดองเนาะใช่ไหม
ใช่
ปลาหมึกกระดองค่ะ ตัวประมาณฝ่ามือนะคะ
เคยกินยังเนี่ย
ได้1ตัวนะคะ แล้วก็หอยนางรมได้10ตัว แล้วก็มีอันนี้อะไรลูก
หอยหลอด
หอยหลอดก็อยู่ประมาณครึ่งโล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
กุ้ง
กุ้ง
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย กุ้งก็ประมาณครึ่งโลแล้วก็กั้งครึ่งโลนะคะ ทุกอย่างสดหมดเลยนะคะ ดูกุ้งนะคะ กุ้งหัวกับตัวยังแน่นนะคะ ยังไม่ได้แยกร่างออกจากกัน อันนี้ก็ถือว่า500 บาทคุ้มไหมลูก
คุ้ม
คุ้มเนาะเพราะว่าถ้าปกติเราไปตลาดไทยเราซื้อไม่กี่อย่างก็500 บาทแล้วเนาะซื้อได้กินไม่กี่อย่างแต่อันนี้เราได้กินหลายๆอย่างเลยใช่ไหมลูกก็ถือว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะสนใจก็ลองเข้าไปดูนะคะ ในกล่องสุ่มอาหารทะเล500 บาทนะคะ ชื่อเพจของเขาเลย ก็ถือว่าคุ้มค่ะ แล้วก็ดูแล้วก็โอเคเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังกักตัวหรือว่าอยู่ที่บ้านก็สามารถสั่งกันได้นะคะ แล้วก็เกิดถ้าใครดูคลิปนี้จบนะคะ ถ้าชอบค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้ทำเมนูอะไรเดี๋ยวออยจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสั่งนะคะ ลองเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ